ความเจ็บปวดคืออาจารย์ที่เข้มงวดและเหี้ยมโหดที่สุดที่จะสอนเราเกี่ยวกับชีวิต ทุกครั้งที่ชีวิตไม่ประคองให้เราเจอปัญหา เรามักจะรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันยิ่งใหญ่มาก แต่ในความเจ็บนั้นมีบทเรียนซ่อนอยู่ บ่อยครั้งเราไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องประสบกับความทุกข์ แต่เมื่อไหร่ที่เราผ่านมันไปได้ เราจะพบว่าเราเข้มแข็งขึ้น ตระหนักถึงคุณค่าของตัวเอง และรู้ว่าเราสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิด การอ่อนแอไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลว มันหมายถึงเรากำลังเติบโต เรารู้ว่าเป็นเรื่องปกติที่เราจะรู้สึกเหนื่อยหรือท้อแท้ แต่มันสำคัญที่เราจะลุกขึ้นสู้และเดินต่อไป ทุกครั้งที่เราก้าวข้ามความเจ็บปวด เรากำลังสร้างตัวเองใหม่เป็นตัวที่เข้มแข็งกว่าเดิม ความเจ็บปวดอาจจะทำให้เราเจ็บ แต่เมื่อมันผ่านไป เราจะมีพลังมากขึ้น และชีวิตที่เต็มไปด้วยสีสันที่เราเลือกเอง ผู้คนรอบตัวอาจจะไม่เข้าใจ แต่เมื่อเราเชื่อมั่นในตัวเองแล้ว ชีวิตเราก็จะมีแสงสว่างในทุกเงามืด คุณมีประสบการณ์ที่ทำให้คุณเติบโตจากความเจ็บปวดบ้างหรือเปล่า มาแชร์กันในคอมเมนต์นะ